หนังครับมันฟังดูแปลกๆจังเลย มันดูเหมือนกับเขาไป
แต่กลิ่นมันแรงมาก
เขาหมักสมุนไพรหรืออะไรมาหรือมันคือแบบ
ขี้ควายค่ะพี่
นี่คือขี้เลย
นี่ขี้เหรอ
ครับนี่เซียนอยู่นี่
แล้วมัน
เหี้ยมัน
เหี้ยมัน
ขี้ควายนะก็คือเขาไม่ได้ล้างมาเหรอ
เขาล้างอยู่ครับแต่เขาไปหมัก
อ๋อเขาหมักขี้มัน
ได้ไหมคะนี่มันต้องทำอย่างนี้แหละ มันยังไม่ตายอันนี้ก็คือหนังควายที่สุกแล้ว
เขาต้องทุบมันอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วโยนเข้าไปในกองไฟเลยเหรอ
ไอ้มันไม่เจียมๆนี้ก่อนแล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งก็ก็มาทุบนะครับอันนี้ไม่ใช่หนังควาย หนังหนังวัว
เอ้า ยายบอกว่าหนัง
กูโดนหลอกหนังวัวเป็นหนังควายเหรอแล้วนี่กินกินได้เลยเหรอครับ
เอามาก่อนเอามาแค่สองสามตัว
พี่ทำได้มันดูอะไรอะไรอย่าอย่าเด้อกล้องจับอยู่กล้องจับอยู่อย่านะคือ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แก้มน้ำมันพี่
เฮ้ยอร่อย เฮ้ยอร่อยนะเนี่ยเหมือนกินหนังหมูเลยพี่
มึงแดกไปเลยพวกมึงแดกกันไปเลย
โอเค